สวัสดีครับ วันนี้
มีเลื่อยยนต์ STIHL MS หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้แก้ไขนะครับ ปัญหาคือสตาร์ทไม่ติดเลย ล่อน้ำมันก็ไม่ติดนะครับ ตรวจเช็คดูแล้ว คาบูเดิมนะครับ เป็นคาบู STIHL แท้เลยนะ อ่าไหนซูมตรงนี้ดู เห็นไหม ชัดไหมครับ
เห็นครับ
อันนี้มีการแก้ไขดัดแปลงมายังไงไม่รู้นะ แต่ว่าผมลองล้างคาบูตัวเนี้ย หลายรอบอยู่เหมือนกัน แล้วก็เสร็จแล้วก็มาประกอบดูมันไม่สามารถติดได้ก็กลับบ้านเก่าแล้วครับ เสร็จแล้วเรามาเปลี่ยนคาบูนะ คาบูเรเตอร์นะ นี่ยี่ห้อลิบ้านะครับ คาบูเรเตอร์ของ MS หนึ่งแปดศูนย์ นะ อันนี้ก็เป็นของเทียมเกรดดีนะครับ เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นอกจากคาบูนะ ยังมีเรื่องอ่ากำลังอัดนะครับ เพราะว่าอาการของเครื่องยนต์ที่ล่อน้ำมันไม่ติดเนี่ย เช็คดูแล้วกำลังอัดเขาไม่ดี เสื้อสูบ ลูกสูบลายนะครับ ตัวนี้ได้ทำการผ่าเครื่องเปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแหวนชุดใหม่มาแล้วนะ ที่ผมใช้นะ อันนี้คือตัวใหม่นะ กล่องใหม่ อันนี้คือตัวเดิมที่เปลี่ยนออกมานะ เสื้อลูกของเขา จะเอาให้ดูนะสภาพ ข้างในมันลายนะครับ แล้วก็ลูกสูบเนี่ยลาย นี่เป็นรอยเห็นชัดเจนเลยนะ อันนี้คือลูกเดิมนะ เปลี่ยนออกไปเรียบร้อย ที่เปลี่ยนอีกอย่างก็คืออ่าซีล ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงทำไปแล้วก็ตั้งจานไฟใหม่นะครับอ่าตั้งไฟใหม่ หัวเทียนไฟออกดีมากนะครับ สตาร์ทดูละ เครื่องนี้เนี่ยสภาพคือไม่ได้ใช้มาน่าจะหลายปีเหมือนกัน <laughs> เก่าเขอะเลย อันนี้คือทำความสะอาดมาบ้างนะครับ ทำความสะอาดมาพอสมควรแล้วนะ ถึงได้สภาพนี้ ทีนี้ตัวนี้อ่าสวิตช์สวิตช์โช้คคันโช้คตัวนี้ก็ มันไม่มีแกนดึงโช้คตัวนี้นะ สภาพเดิมที่มาผมก็ได้สั่งอะไหล่มาใส่ให้เพิ่มแล้วนะครับอ่าคาบูลูกใหม่ที่เราเปลี่ยนแล้ว เสื้อสูบลูกสูบใหม่แหวนใหม่เปลี่ยนแล้ว ซีลข้อเหวี่ยงเปลี่ยนแล้วอ่าปัญหาอีกตัวหนึ่งที่ผมเจอนะ ตอนแรกเชือกก็ขาดนะครับ เชือกดึงสตาร์ทขาด อันนี้เราก็ได้เปิดฝาลานสตาร์ทออกมาแล้วก็ทำการแก้ไข ต่อเชือกนะ เชือกเส้นนี้ไม่ยาวมากนะ ดึง ดึงสุดนะ เห็นไหม ดึงสุดได้ ประมาณสัก ห้าสิบเซนเองนะ ตอนนี้เพราะว่าเป็นเชือกเดิม อันนี้ไม่ได้ต่อ ไม่ได้เปลี่ยนเชือกนะ เชือกเดิม แต่เราตัดปลายตรงที่มันขาดออกไป อ่ะ มาลองสตาร์ทเครื่องกันดูทีนี้ โช้คนิดนึง เนาะ ทีเดียวติดเลยนะครับ อันนี้ เป็นการสตาร์ทครั้งที่สองนะ ครั้งแรกผมลองดูแล้วมันติด อันนี้คือครั้งที่สอง ดูการสตาร์ทครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามอ่าเราไม่ต้องเปิดโช้คและแค่เอาสวิตช์ลง โอเคครับ พอดีตอนนี้เป็นกลางคืนนะครับ ลองเครื่องให้ชม เท่านี้ก่อนนะครับ อ่า ถือว่าจบภารกิจแล้วครับ ปลุกผี STIHL MS หนึ่งแปดศูนย์ อ่า สำหรับวันนี้ก็ ก็ได้นำสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม เพียงเท่านี้ไว้ก่อน ครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ